ทีนี้มีคนถามว่าการฝากกระแสคืออะไร เพราะไม่เคยได้ยินมาก่อน มาได้ยินตอนที่หลวงตาพูดนะครับ
อ้าว การฝากกระแสก็ฝากกันทั้งนั้นน่ะ
ฝากกระแสบุญเนี่ยครับ
ไปวัดไหนเห็นวัดเขาก็โมทนาสาธุ เราฝากบุญไว้กับเขาเรา โมทนายินพอยินดีเนี่ยเขาที่เขาสร้าง
อ๋อ
นี่คือการฝากบุญ
ฝากบุญ
โมทนาบุญไง
โมทนาบุญ
พอยินดีในบุญที่เขาสร้าง มีส่วนในบุญที่จะสร้างด้วยนะคะอะไรพวกนี้ บางคนเห็นหลวงตาบอกสาธุหลวงตาฝากบุญกับหลวงตาอ้วนนะคะ ขอให้หนูมีส่วนบุญกับหลวงตาตลอดไปนะคะนี่คือฝากบุญ
อ๋อ อธิษฐานฝากบุญ
ใช่
ครับ มันเหมือนเห็นอย่างพระเนี่ยฮะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเราฝากบุญยังไงฮะ
กินหัวเสี่ยง
ครับ
อธิษฐานฝากบารมีไว้กับท่าน ก็ถูกแล้ว กราบท่าน
ฝากท่าน
ถวายชีวิตเนี่ยเวลากราบพุทธังชีวิตตังอ่ะ ถวายชีวิตเนี่ย โมทนาบุญกับผู้ที่สร้างกินบทเสี่ยงเนี่ยหนูมีส่วนในบุญ ใครสวดก็มาที่นี่แล้วก็มาที่หนูด้วยนะคะ
อ๋อ
ไม่ใช่ยากเลยทุก
ครับ
ไอ้ที่ยากคือที่ไม่ออกหรือไม่ก็ลืม หรือก็ไม่เคย
ครับ
ถ้าทำบ่อยๆมันสัมผัสเอง ทำบ่อยๆเนี่ยสัมผัสเอง
เพราะเราไม่เคยได้ยินเมื่อก่อนเราไปวัดเจอพระเราก็แค่ขอพรท่าน อันนี้มีการแบบฝากบุญกันได้ด้วยอะไรเงี้ย
โอ้ยเห็นวัดกับสาธุแล้วผู้ที่สร้างวัดนี้ตั้งแต่อดีต ปัจจุบันไปอนาคตหน่นคือฝากบุญแล้ว
โอ้ ครับ บันทึกบุญนะครับ
เล่นไปดอกหนึ่งแล้วล่ะ ไปเข้าไปในวัดกับฝากชีวิตไว้กับ พุทธรูปในวัดเนี่ย รูปลักษณ์ของพุทธะทรงรูปลักษณ์ในวัดเนี่ย มีส่วนนะใครสวดมนต์หรือใครทำความดีผ่านรูปลักษณ์นี่ก็ผ่านมาที่หนูด้วยนะคะอะไรประมาณเนี้ย เห็นรูปเจ้าวาด องค์ก่อนเขาเรียงกันเนี่ย หรือรูปพระเนี่ย
อ๋อ
สาธุด้วยทุกองค์นะคะ
ครับ
องค์ไหนเป็นโพธิสัตว์ องค์ไหนเป็นพระปัจเจก องค์ไหนที่ยังเวียนว่ายแต่เกิด สาธุด้วยช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายแต่เกิดนะคะจำหนูได้ไหมหนูชื่อติ๋มนะคะอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ถ้าองค์ไหน ไม่เกิดแล้วก็โมทนาสาธุด้วย หนูก็อยากไปกับหลวงพ่อนะถ้าหนูมีบุญมีหนูก็จะไปนั่นแหละ เขาฝากบุญเนี่ย
เห็นอะไรก็เป็นบุญไปหมดเลยนะฮะ
อ้าว นักธุรกิจบุญนะไอ้นี่อยู่เขาติดอยู่นั่นน่ะนักธุรกิจบุญมันก็ต้องคิดถึงบุญไง
ครับ
ใครด่าก็สาธุ